อันคูค่ะอสวัสดีค่ะขอีพีแรกไปแล้วค่ะเมวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะน้ก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ที่เป็นแบบ f u l ซีรีส์เรื่องแรกของ idx ด้วยก็ตั้งใจมากๆต้องบอกว่าคงทราบอยู่แล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับซีรีส์ของเราเพราะว่าเราค่อนข้างแบบอยากให้เข้าถึงง่ายๆแล้วก็ดูแล้วก็ เป,เป้าหมายคือกุ้งบอกทีมทุกคนเลยว่าตัดยังไงก็ได้ออกมาให้แบบว่าคนดูดูไปแล้วก็ยิ้มไปแล้วมีความสุขแบบไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ซีเลียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ปาขาเป็นไงคะคอนเทน์ไปแล้วทีทหนึ่งก <c oughs> ็เขินตัวเองในกล้องมาก <laughs> <c oughs> <c oughs> แล้วก็แล้วก็ตามจริงอ่ะเราไม่ได้ดูมาก่อนเลยเราก็ได้รับชมในเมื่อวานครั้งแรกเราก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่แฟนคลับทุกคนชอบมันด้วยค่ะเพราะเห็นเรา สบการรอคอยไหมคะที่แบบว่าที่รักทพิ่งเทไปกับซีรีส์เรื่องนี้ถือว่าสมสมการรอคอยแล้วก็เต็มที่มากๆน้องๆต้องน้อางเห็ออนออนแอร์ไปแล้วอีกทีนึงค่ะก็ชอบมากๆเลยค่ะก็เพิ่งได้ดูเมื่อวานพร้อมทุกๆคนเหมือนกันแล้วก็เหมือนไปลเลยค่ะเห็นตัวเองแล้วก็แอบเขินนิดนึงเพราะว่าก็ พอตอนถ่ายอะค่ะเรายังไม่ได้เห็นแต่พอมันถ่ายออกมาแล้วก็ตัดออกมาแล้วก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากทั้งภาพเสียงแล้วก็แบบไวิ์ต่างๆในซีรีส์คือทุกคนน่าจะชอบค่ะก็ะะสรับเฟยค่ะก็เป็นซีรีส์แร,แรกค่ะก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เห็นตัวเองแบบออนแอร์บนจอทีวีจริงๆก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆค่ะแล้วก็ตื่นตันมากๆเลยค่ะเป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะนีก็ของผมนะครับก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับแล้วก็ตีใจมากๆเลยก็ เมื่อวานก็เป็นครั้งแรกที่พิ่ได้ดูตัวเองเล่นเหมือนกันพร้อมกันทุกคนเลยแล้วก็ขอให้สนุกกันนะครับค่ะสำหรับฮากก็จริงๆนับวันรอมาตั้งแต่เริ่มถ่ายเลยค่ะอยากจะดูตัวเองในจอแล้วก็พอถึงเมื่อวานคือตื่นเต้นมากๆแล้วก็ลุ้นตั้งแต่ฉากที่เปิดตัวเลยแบบว่าอยากจะแคปรูปไปเทรนเอ็กซ์แต่ว่าก็แบบก็ <c oughs> มือใหม่ก็กดไม่ทันกดนู่นกดนี่ค่ะก็ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะค่ะของภาษสาวก็ใจจดใจจ่อรอตั้งแต่คือเปิดรอตั้งแต่ตอนสี่ทุ่มครึ่งเลยอะค่ะแล้วก็พอฉายไปตอนแรกก็รู้สึกว่าเออดีใจแบบครักนึงแล้วก็ภาคภูมิใจกับกับผลงานชิ้นนี้ค่ะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะรักซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกับพวกเราด้วยเรียกว่าออนแอร์พร้อมๆกับ ไพรมันพอดีใช่ค่ะก็ต้อนรับไพรมันด้วย f r i e n d ซีรีส์แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าสำหรับอีพีแรกน้องๆก็ยังใหม่ในช่วงแรกกอยากให้ติดตามนะคะหลังอีพีสักไปจะแบบเข้มข้นเข้มข้นมากเราต้องบอกว่าอีพีแรกสำหรับกุ้งเองเนี่ยก็ยังมีความที่ยังยังมีไม่ลงตัวบ้างเล็กน้อยโดยส่วนตัวเองตัวปายเองก็ปรับตัวอยู่แต่กุ้งถือว่าน้องทำได้ดีแต่อยากให้ดูหลังจากนี้ไปค่ะหลายๆคนพัฒนาแบบ พัฒนากันในกองเลยค่ะเพราะว่าเหมือนเราเองก็ยังถ่ายเพิ่มอีกแล้วเราบอกุยกันว่าเราจะซ่อมตรงส่วนที่ที่ยังไม่เพอร์เฟกให้มันเพอร์เฟกที่สุดใช่ไหมครับไป <c oughs> <c oughs> ก็ต้องบอกว่าน้องก็ขืนกล้องกันช่วงแรกๆตอนหลังๆก็เริ่มสนิทกันเราก็เลยคิดว่าเออถ้าบางอย่างที่เราต้องรีชูทให้มันออกมาดีที่สุดก็อยากให้อยากให้มันออกมาแบบนั้นให้กับท่านผู้ชมค่ะ หลายคนชอบสถานที่โรเชตชันมันสวยมากค่ะคุณกุง้งค่ะอันนี้เือเลือกอยังไงบ้างคะกุ้งเป็นคนเลือกเองตอนแรกตอนแรกสุดเลยกุ้งยังจะตั้งเรื่องนี้ว่าเดอะรีสอร์ทอยากจะใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่าไม่ใช่ be friends นะหมายถึงว่าเรื่องราวทุกเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ในรีสอร์ทรีสอร์ทนี้แล้วก็ต่อไปเอพิสซดต่อไปเราอาจจะเป็นแบบรีสอร์ทที่อื่น,อนๆอะไรเงี้ยในความคิดอยากให้แบบว่าอยากให้รู้ว่าประเทศไทยอะ่ะมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆอย่างนี้ที่ไม่ต้องบินไปไกลๆด้วย มีอะไรมากมายแล้วก็ที่สำคัญที่นั่นอาหารอร่อยมากค่ะทุกคนอ้วนหมดเลยค่ะอย่างตรงนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ก็นอกจากจะได้ชมเมื่อวานชม EP พีหนึ่งไปแล้ววันนี้ก็จะได้ชมอีกครึ่ง EP <c oughs> ด้วยความที่เมื่อวานเนี่ยเราไม่ได้จัด เหมือนคนอื่นคือปกติเขาจะดูก่อนอแต่ของเราเป็นดูหลังเราก็เลยมาเพิ่มให้เมื่อวานดูหนึ่งปุ๊วันนี้ดูอีกครึ่ง EP ีแล้วก็วันนี้ที่ที่จะเปิดก็คือจะเป็น E ีีที่ฉายใน VTV ไม่ใช่ในช่อง9้าจะเป็นอันคัดนะคะให้ได้ชมกันซึ่งถ้าเมื่อวานเนี้ยน้องปากเขาจะบอกไปแล้วว่าเปิดมาก็ตกใจเลยเดี๋ยววันนี้ค่ะได้เห็นภาพตอนที่ตกใจแล้วก็เตรียมยาดมไว้เลยได้เลยค่ะ จะดมคืออะไรคะคือแบบมันฟินมันยังไงคะกุ้งมันยังไงให้ให้ให้เจ้าตัวตอบดีกว่าเพราะน่าดูปุ๊บแล้วน่าจะดมยาเลยม่านม่านมีโอกาสได้ดูกับพี่พี่แฟนคลับด้วยเพราะว่าวันปลายมีคอนเสิร์ตพี่พี่แฟนคลับข้างหลังร้องขอชีวิตแล้วพยาดมไหมพี่หน่อยคืออะไคะดมแบบคือมันจะมีฉากจังหวะจังหวะที่ ด้วยความที่ในเนื้อเรื่องของกระดาหวานเป็นแฟนกันใช่มันก็เลยมีจังหวะที่น่ารักน่ารักกุบกิบเขาก็ติกวิน่ิก,กันอันนั้นเราใช้มุกมกล้องใช่มมันเป็นมุมกล้องทั้งหมดครับอ,อยากอยากจะบอกทุกคนว่าไม่ว่าจะเป็นขาที่คล้ายๆจะจูบหรือว่าขาที่แบบตรงซอกคออะไรพวกนี้มันเป็นมุมกล้องทั้งหมดครับอ,อืมเอาตัวแรงเือนะเอาตัวแรงเรอเนี่ยไม่เหมือนเลยนะเนี่ย เออต้องแบบว่าขออย่าดมยาหมอก็คือม,มันแค่มีฉากบินจิกจิกันนิดนึง,ง,ง,งใช่ที่สองวันนี้มันจะจิกหมอนกว่าเดิมไหมคะเอาเลยคะ่ะให้พูดก่อน <laughs> คุณเป็นคนไปตาลผมไม่รู้ <laughs> วันนี้ก็จะอันที่เมื่อวานรูดมากเราไม่ได้เห็นหลังรูดมากเนี่ยวันนี้จะได้เห็นคะ่ะก็น่าจะได้ชมตรงนั้นด้วยก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วบางคนบอกว่า อย่าตัดองแมออกมาให้ดูเลยแฟนคับแบบบางคนก็แบบเป็นห่วงน้องปลายแต่เราก็บอกว่าเออจริงๆ G L เนาะมันก็เป็นซิกเนเจอร์ของเกิร์ลที่ทุกคนอยากจะชมแล้วน้องเองก็ทุกคนนะคะนักแสดงทุกคนก็คือนักแสดงเราก็ทําหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดพุ่งเชื่อว่าเด็กๆทำออกมาได้ดีเลยเลยมากมากเลยสำหรับพุ่งค่ะถ้าแบบซีรีส์นีะสบความสําเร็จซีรีส์ต่อไปเลยไหมคะพี่ปุ้มจริงๆเราแพนต่อไปไว้แล้วด้วยค่ะเพราะคิดว่า จบแล้วก็จะเป็นช่วงปลายปีที่เราจะว่างไปตลุยเฟสติวัลแล้วก็น่าจะเป็นช่วงทามิ่งเดิมที่จะกลับมาออกกองในต้องดูว่าจะเป็น next season หรือเป็นเรื่องใหม่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็เซตทีมแล้วก็กำลังเขียนเรื่องใหม่นี่เขียนเรื่องด้วยตัวเอง <c oughs> เช่นเคยค่ะก็แบบอยากอยากเล่าเรื่องในแบบใหม่ๆโดยการที่เราได้ศึกษาน้องๆเนี่ยในคาแรคเตอร์ครั้งนี้แล้วว่าเขามีความ ถนัดยังไงแล้วก็จะทำดีเ์ชจากเรื่องนี้แล้วก็ทำขึ้นมาค่ะต้องรอติดตามจะยังไม่เลิกค่ะจะยังทำต่อไปสุดท้ายแล้วพี่ปายอ่ะฝากอะไรหลายๆ EP ก็เข้มข้นความริงความยังไงต่อไปผมก็ฝากซีรีส์บีเฟนเจตนาไม่ลืมด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์เรื่องแรกจากปายแล้วก็เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกเหมือนกันพวกเราตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนเปิดใจเปิดใจรับ เขาก็เชื่อว่าถ้าทุกคนได้ดูทุกคนจะชื่นชอบก็ฝากด้วยนะครับบสำหรับซีรีส์ดีเฟนเจตนาไม่ดูสนุกครบทุกรสชาติแน่นอนทั้ง12 EP ครับขอบคุณมากค